ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ
สวัสดีครับ หมอลำวันนี้
เป็นได้แน่มื้อนี้ใกล้แล้วไป
ยังเลยครับยัง
เหลือแต่เช็คสัญญาณ
สัญญาณยังจังหน่อยก่อน
สัญญาณยังมีปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆครับ
เพราะว่าเปลี่ยนไปตัวหนึ่งครับเบียม มีแต่พัดลมออก
ฮะ
บีมตัวเก่ามีแต่พัดลมออกไฟอันนั้นบ่มาแสงบ่มา
แป๊บเดียว ต้อนรับจานเบน
อาจารย์คนจัดการ ยังบ่ขึ้นนี่บ่ลูกพี่
โอ้ยถ่ายทั้งหน้าถ่าย
อ๋อกับทายการทำงานของไอเฉลียวนะกับเบิ้งเดี๋ยวเรายืนอู่นึงบ่เห็นบ่
เอ้ผมมัน
เออเนาะ
ผมผมนี่อยู่แล้ว เพิ่นเพิ่นสิ้นแล้ว
ขึ้นไปเฮ็ด
เหลืออย่างเดียวคือไล่ออกประทัด
ขึ้นไป เปอร์เซ็นต์สามสิบแล้ว
โอ้ยวังหันยืนเบิ้งอะคันอุ้มขึ้นขึ้นเลย ไปวัดปั๊บปั๊บเลย Channel สามสิบนะจ๊ะ
ตัวแรกก็ตัวแรก กดอีกอ่ะกด enter ตัวสุดท้าย ปั๊บ ขึ้นไปอีก
สามเอ็ดคือเราน่ะ เอาขึ้นเครื่องสามเอ็ด
อ่านะครับตอนนี้ครับลูกสาวนะครับอีหลาหน่อยอุ้งอิงมาแล้วนะครับอยู่ด้านล่าง นี่ครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ล่างขอถ่ายรูปนะครับนะด้านล่าง
ตัวที่สี่ เอาไว้กันละ กดไหนกดปุ่มแรกสองเทียนปึ๊บแล้วก็กดปุ่มสุดท้ายเทียนนึง
ตอนนี้จานเตาเฮามาแล้วนี่ครับ สุดรอ
ไปส่งดูกมาแต่มา
ฮะ
ไปส่งดูกมาแต่มา งานฟรีแบบคือว่าเก็บบัตร
บัตรร้อยร้อยหนึ่งหรือร้อยยี่ล่ะร้อยหนึ่งมั้ง
คนหลาย
พระเอกคน กำลังเลี้ยงเขาถ่ายรูปครับ รถลำโพงกำลังออกมา
ตู้เย็น
มาครับเปลี่ยนอีกแล้วนี่
เอาแต่บัตรจีนะบอก
บรรยากาศครับด้านหน้าเวทีครับพื้นที่เสื้อสาดเต็มพื้นที่ครับพี่น้อง พาชมด้านล่างครับ บอดน้อยห่อเดินทางมาแล้วครับ คือเป็นนางคือเนี่ย น้อยๆนี่แหม่ <laughs> อลิส ดีค่ะดีค่ะก่อน สวัสดีครับ ดีจ้าก่อนดีจ้าก่อนเออคือนางคือเถอะ
ก็บอกว่าไม่ให้นั่ง
<laughs>
อลิสลุกขึ้นเร็ว เต่าลุกขึ้นมาเร็ว
ตอนนี้ก็กำลังพากันทยอยเข้ามานะครับ ตัดมาหา เดียครับ กำลังส่องไฟ โอ้ชัดแจ๋ว ดีครับ ฮะ บอกเราหูทางอยู่เราจำทางเมื่อคืนมาได้อยู่ ทางที่มาเมื่อคืนเรา
ไปเที่ยง
กำลังออกมาได้ออกมาช่วง ช่วงแรงๆ กำลังเลี้ยว กะมือนี้กะประสบปัญหานิดหน่อยครับเมื่อคืน
นิดหน่อยปัญหาใหญ่เลยแหละ
<laughs> ไฮดรอลิก ไฮดรอลิกตัวยกตู้ครับฉีก เลยแก้ปัญหาตอนเช้าครับ เพราะว่าสร้างบ่อยู่ มื้อนี้ก็เลยเสียเวลาไป อาจจะดึกแหน่จักหน่อยครับ ตอนนี้รถกำลังเร่งมาครับเดินทางมาครับ ก็จะมีตัวระบบไฟ ด้านข้อหน้าด้านฝั่งฝั่งขวา ฝั่งขวาของเวทีที่ยังติดตั้งบ่ได้เห็นบ่ ก็ต้องรอครับร้านค้าก็ยังตั้งบ่ได้นะครับกำลังกันไว้
เชิญไปคุ้มเหตุการณ์เลย คือว่าอะไรมันเกิดขึ้น
เอาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีไฟโผล่ว่ามันบอกที่มันติดอ่ะ
เนี่ย
เที่ยวเบียร์
ฟังหนึ่งสองฟังหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าฟังคนบีได้ติดสองแล้วว่า
ผู้งามเถอะวะ งามแบบงามเลย
เนี่ย
บ่ผู้สาวหน้าเวที ฮะ บ่ฉาก บ่ฉากเอ้า ฉากว่าฉากนี่แม่ฉากฉากแบบงามเลย
ยังยังเอาเอาเอา อันนี้สายยังเนี่ย เดี๋ยวสายสมุก ไปทางคุณ ไม่เอาผู้ใดเข้าลง โอ้ยแล้วลำโพงมันจะตั้งอยู่
ลงที่ล่ะ จะลงที่ล่ะ
เมื่อสักครู่ตู้เย็นออกไปแล้วนะคะตู้เย็นให้มาแต่บ้าน ตู้ต้องเขียน